กราบสวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับมาครับกลับมาเจอกันอีกแล้วครับโอ้โหหายไป เป็นอาทิตย์เหมือนกันนะครับโอ้โหไม่ว่างเลยนะครับช่วงสัปดาห์ที่ผ่านๆมานะครับก็ไม่ได้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับหายไปหลายวันเลยนะครับมาครับคลิปนี้ครับ จะมาเปิดแพ็ค POTW กันหน่อยครับโอ้โห มีตัวที่ผมต้องการอีกแล้วนะครับ สำหรับ POTW อาทิตย์นี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับนี่ เห็นอะไรไหมครับ King Leo ครับโอ้โหเป็นแพ็คฉลอง บัลลังก์ดอร์นะครับสมัยที่8ของเขาครับแล้วดูแต่ละร่างครับร่างอาร์เจนตินาครับร่าง บาร์เซโลนานะครับ ตอนอายุ27นะครับ Creative Playmaker ครับแล้วร่างสุดห้าวครับนี่ร่างจูบรองเท้านะครับอายุ21นะใครเล่น ในเปภาคเก่านะครับยังจำตัวนี้ได้นะคือแบบ เดือดจัดจัดนะครับตัวนี้นะเป็น roaming flank นะครับโอ้โหราคาพลังคือ104 105นะครับ ตายแล้วจะรอดไหมครับเนี่ยสำหรับ เมสซี่นะแล้วดูข้างพื้นหลังดิโอ้โห ฉากเวอร์วังอลังการมากนะครับสำหรับตัวการ์ดด้านหลังนะครับนึกว่าด็อกเตอร์สเต็งนะ <laughs> เดี๋ยวดูแล้วต้องจัดนะครับเพลงนี้นะเพราะว่าได้ตัวไหนคือคุ้มทุกตัวนะครับสำหรับ เมสซี่นะก็อยากให้ลองเปิดกันนะครับไม่อยากให้ใครพลาดนะเพราะว่าได้ตัวไหนก็คุ้มแล้วนะครับสำหรับ3ตัวนี้นะเดี๋ยวต้องมาจัดแล้วนะครับเดี๋ยวมาทำคลิปเปิดอีกทีหนึ่งนะครับ มาครับนี่แพ็ค POTW ครับ Worldwide นะครับ Player of the Week นะครับหรือว่าการ์ดเขียวนะครับ นี่ Erling Braut Haaland ครับมาอีกแล้วครับ Fox in the Box ครับแล้วนี่ครับ จูดเบอร์ลิงแฮมครับใครก็ได้ครับหยุดไอหมอนี่ทีครับ hole player ครับร่างนี้โอ้โห มาอีกแล้วครับจูดเบลครับ เห็นไหมครับอย่างที่ผมบอกแรกๆเลยนะว่าที่มาครั้งแรกนะครับที่เป็น POTW อ่ะต้องมาบ่อยแน่นอนครับเบอร์ลิงแฮมแล้วก็มาบ่อยจริงๆซะด้วยนะครับ <laughs> ต้องมาหน่อยแล้วนะจูด รอบนี้ต้องมาแล้วนะ ตัวต่อมาครับลีรอยซาเน่นะครับเป็นร่างปีกซ้ายนะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ เอ็นดี้เอ็นเคเทียครับมาอีกแล้วนี่ผมก็มีแล้วนะเอ็นเคเทียนะครับเป็น goal poacher นะครับ อันนี้เป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับ โตริโน่จากโตริโน่นะครับเป็น destroyer นะครับ โลซาโน่นะครับปีกซ้ายจาก PSV นะครับโอ้ hole player นะ และนี่ครับเดมาโคครับเฟลาดิโกเดมาโคโซเดมาโคโซเดมาโคโซเดมาโคนะฮะไม่ใช่นะครับ เป็นร่างLMF นะครับเป็นปีกต่ำนะร่างนี้นะเดมาโคครับ cross specialist ครับอยากได้อีกหนึ่งตัวครับตัวนี้นะ หลังจากที่มี ตัวอะไรว่าโชว์ไทม์ใช่ไหมที่เคยมานะครับเป็นโชว์ไทม์นะ อิสโก้ครับ กลางรุกนะครับ Creative Playmaker ครับแหมอดีตเด็กเก่าเลยเอามาดริดอีกแล้วนะตัวนี้นะโหเล่นได้หลายตำแหน่งว่ะ เล่นได้หมดเลยนะครับตัวนี้นะ Creative Playmaker นะครับแล้วก็ประตูจากริวนะครับพินนอกนะครับแล้วก็ ตัวสุดท้ายนี่จากทีมอะไรไม่แน่ใจนะเป็นกองหน้านะครับ อายุ35แล้วนะ แน่นอนครับเป้าหมายครับจูดเบลครับแล้วก็เดมาโคครับ เนี่ยสองตัวนี้นะครับขอตัวไหน ขอตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับสำหรับ2ตัวนี้นะเบลลิงแฮมกับเดมาโคนะครับ จูต้องมาแล้วแหละรอบนี้จูต้องมานะครับขอร้องนะ มา เปิดของฟรีกันก่อนเลย ไม่รีรอครับ เดี๋ยวกดตัวที่ไม่อยากได้ออกก่อนนะ เป็นเคเทียมีแล้วนะครับ ซาเน่ก็มีแล้วยิ่งฮาแลนด์ก็ยิ่งแล้วไปใหญ่เลยนะ <laughs> สเปนมีกี่ตัวเนี่ยเดี๋ยวนะมีจูดนะครับแล้วก็โตริโน่นะก็ อิสโก้ อันนี้อิตาลีเนาะโอเค อิตาลีมี1 2อิตาลีมี2ตัวนะครับสเปนมี3ตัวมา ขอจูดแล้วกัน ไปครับเปิดฟรีครั้งแรกครับ จูดเบล มาไปเลยจบๆไปเลยของฟรีนะ นายต้องมาแหละจูดเบล สเปน โอ้โหอิตาลี5ดาว เดมาโคไปเลย เสื้อสี โอ้โหไม่ใช่ว่ะ ตัวสุดท้ายไปเนี่ยกองหน้าปะ อ๋อไม่ใช่ว่ะเซนเตอร์โตริโน่นะ นึกว่า ตัวสุดท้ายของแพ็คเลย กองหน้าอายุ35โอ้โหของฟรีก็ไปไหนไปแล้วก็ไม่รู้ ท่าแม่งโคตรเท่ เหมือนจะแปลงร่างเลยวะ มาครับ เปิดฟรีไปแล้วนะครับ ออกแถบบนวะ เดี๋ยวไล่จากข้างบนลงมามั้ง มาครับ100ทองแรกครับ จูดเบล เปิดข้างนอกมั้ง เอา นักเตะเต็ม คลังเต็มครับทุกคน650ซื้อดิครับรออะไร ต้องซื้อนะไม่ซื้อไม่ได้นะครับ500,000ไป ต้องยอมเสียนะครับทุกคน มาครับเพิ่มเป็น700ครับเพิ่มอีก50นะ จูดเบลจูดเบล ไปเลย เปิดเลยร้อยทองแรกไม่ต้องกดละ ไปครับ100ทองแรกครับ ไปสเปนหน่อยเพื่อน ไม่เอาอังกฤษนะ อังกฤษไม่อยากได้นะ ทั้งฮาเลนทั้งเอ็นเคเทียนะ สเปน เฮ้ย ไม่มีลีกเหรอ โอ้โห เรียบร้อย ไม่มีลีก ที่ไหนวะนะ โอ้บาเยิร์นเหรอ เออบาเยิร์นไม่มีลีกนะครับลีลอยครับ ซาเน่อีกแล้ว เดี๋ยวซาเน่ เดี๋ยวโคมองอยู่งั้นนะครับ ซ้ายขวา โอ้โห มาแล้วครับซาเน่ ลีลอยซาเน่นะ ปีกซ้ายจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ซาเน่ใกล้ๆกันเลยกับจูดปะเนี่ย ตัวที่3เปล่าวะ โอ้โห ใช่จริงด้วยวะ ตัวที่3เลยวะ เสียจริงเลยนะครับ ข้างบนดำหมดเลย ไปลุ้นแถบบนให้หมดเลยนะไป จูดจูดจูด มันสลับกันแล้วนี่หว่า แถบบนนะครับ ตัวเว้นตัวนะ โอ้โห ไม่เอาดิ อย่าเว้นจูดดิ ไม่ดีไม่ดี อย่าเว้นจูดนะร้อยทองที่2ครับทุกคน ไปครับ ล่าจูดเบล Hole Player นะร่างที่แล้วก็เป็น Hole Player นะครับร่างนี้ก็เป็น Hole Player เหมือนกันนะครับ ค่าพลังก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะ คล้ายๆกันเลยนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะไปปรับแต่งตรงไหน โอ้โห เรียบร้อย อังกฤษ คือไม่ต้องรู้แล้วล่ะนะครับ พินอกนะ ใช่ไหมพินอก ดีนะไม่ได้ฮาเล่นกับเอ็นเคเทียนะ <laughs> พินอกนะครับ เซนเตอร์แบ็กอะ92 นะบิวอัพนะครับ โอ้ยร้อยทองสุดท้ายแล้วไม่มาอีกแล้วเหรอจูดเบล นายไม่มาหาเราอีกแล้วเหรอ จูดเบลแม่งเลยย้ำๆแม่งเลยนะครับ4 ครั้งไป มา ร้อยทองสุดท้ายนะครับทุกคน จูดเบล 3 4 ไปครับ มาหน่อยเพื่อน สเปนหน่อย เดมาโค จูด2 ตัว สเปน สเปน โอ้โห ประตูอีกแล้วเหรอวะ ประตูอีกแล้วเหรอ โอ้โห อะไรวะเนี่ย คือเป็นอะไรผมเป็นอะไรกับประตูมากปะผมถามจริง ฮะ ผมเป็นอะไรกับประตูมากไหม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะทุกคนประตูผมอะ โคตรเซ็ง อะไรวะเนี่ยประตูอีกแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูประตูผมนะที่เปิดได้นะ Player of the Week นะครับ อ่ะ ดูครับทุกคน จะเอา เจ้าลีกไหนดีนะ <laughs> แม่งคือแม่งต้องมาทุกอาทิตย์อะประตูนี่ผมลบไปบ้างแล้วนะคือแบบมีก็ไม่ได้ใช้นะครับคือใช้อยู่ตัวเดียว2ตัวนะครับ เนี่ยมีมาแล้วก็ไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็คือยังเปิดได้อีกเหรอ มาอีกแล้วเหรอ โอ้โห เซ็งว่ะเบอร์ลิงแฮมก็ยังไม่มาหา อะไรครับเนี่ย โอ้โหดูสิเปิดได้แต่ละคน4คน มีซาเน่มั้งเนี่ยที่ดูดีสุดนะครับตัวเลขนะครับนี่เซนเตอร์แบ็กจากโตริโน่ นู่นไปนู่นเลยนะครับ <laughs> ตัวที่2ครับพินน็อกครับไอตัวที่2เป็นนี่ดิซาเน่ดิใช่ไหม ซาเน่นะครับจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับแล้วก็ พินน็อกครับ แล้วตัวสุดท้ายประตูอีกแล้ว ประตูอีกแล้วประตูอีกแล้วไง เซ็งว่ะ หมดคำจะพูด ตัวเยอะแยะได้ประตูอีกนะ เหลือ100ทองมาหยอดเล่นๆเดี๋ยวขอดูนี่นะครับแพ็คยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ จามาลมูเซล่าดอนนารุม่าเจซุสคามาเวนก้านะครับ แฮร์รี่แม็กควายนี่แหละ ตัวเดียวนะที่อยากได้นะ <laughs> ตัวตึงอ่ะมาลองเปิดแพ็คเมสซี่เล่นๆดีกว่า100ทองนะ เห็นเขาบอกสูตร4 4 4นี่มากันจริงเหรอครับทุกคน2นะครับไหนลองดิ3นะครับ4นะครับ กด4ตัว ไม่ใช่4ตัวดิ ตัวละ4ครั้งนะครับ3 4ครับมา เหลือ100ทองพอดีนะเปิดเล่นๆนะไปครับทุกคน หลอกตรงนี้4ครั้งครับ3 4ไปครับ ถ้าได้ก็เฮลั่นนะครับบอกแค่นี้แหละ <laughs> โอ้ยครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับเป็นไงครับเปิดได้ใครกันบ้างครับใครได้ผู้รักษาประตูอย่างผมแบบบ่อยๆมั่งอ่ะ คอมเมนต์บอกกันหน่อยดิโคตรเซ็งเลยไม่รู้เป็นอะไรนะ ได้แม่งแต่ประตูนะครับทุกอาทิตย์เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้มานี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ อะไรกับประตูเนี่ยชีวิต
A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you.